มาครับ ถ้าใครกำลังมองหารถครอบครัว เจ็ด ที่นั่ง เอส ยู วี นะครับ ผมมีคันนี้ครับมานำเสนอนะครับ นี่คือ ISUZU mu-X ตัว Ultimate นะครับ ขับเคลื่อน สอง ล้อหลังนะครับ ผมบอกเลยนะครับ ใหม่กริบๆนะครับ แทบจะไม่มีร่องรอยเลยนะครับสำหรับคันนี้นะนะครับ ราคาคันนี้นะครับอยู่ที่นะครับ เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ หั่นจากป้ายแดงนะครับ เกือบ ห้าแสน บาทนะครับพี่นะครับ เดี๋ยวผมพาชมรอบตัวคันนะครับไปอ่ามาเลยนะครับสำหรับไฟหน้านะครับเป็น แอล อี ดี นะครับ auto light นะครับสามารถเปิดปิดได้เองนะครับเวลาเราลืมปิดไฟนะครับ กระจังหน้านะครับทรงสปอร์ตสวยงามดุดันแบบนี้เลยนะครับ มีเซ็นเซอร์หน้ามาให้นะครับมีไฟตัดหมอกนะครับ ล้อขอบ ยี่สิบ นะครับล้ออัลลอยนะครับสวยๆคมๆแบบนี้เลยนะครับสำหรับด้านข้างนะครับผมพาชมไปเรื่อยๆนะครับบันไดราวบันไดนะครับ กระจกนะครับกระจกไม่เคยแตกสักบานเลยนะครับจากศูนย์ Isuzu นะครับคิ้วมีมาให้แล้วนะครับคิ้วกันศาสตร์นะครับสำหรับโดยรวมนะครับแม็กต่างๆนะครับยังไม่มีรอยขีดข่วนปีนฟุตบาทมาเลยนะครับ อยากให้เข้ามาชมตัวจริงนะครับอ่าบั้นท้ายสวยๆแบบนี้เลยนะครับหล่อๆดุๆนะครับสำหรับ mu-X นะครับคันนี้นะครับอ่าเรามาดูท้ายฝั่งนี้เลยนะครับสวยๆงามๆนะครับ ไฟท้ายนะครับก็เป็น แอล อี ดี นะครับอ่าไปครับดูกันเลยนะครับคิ้วข้างบนนะครับ สวยๆงามๆแบบนี้เลยนะครับ โดยรวมนะครับสำหรับภายนอกนะครับ ผมว่าคันนี้นะครับ สวยสุดๆนะครับ เดี๋ยวผมพาเข้าไปชมด้านในนะครับ ภายในกันเลยนะครับไปอ่าก่อนจะเข้าไปดูข้างในนะครับ มาดูกุญแจกันก่อนนะครับอ่าเป็นกุญแจ keyless นะพี่นะครับ ผมมีมาให้สอง สองชุดเลยนะนะครับ มีทั้งชุดนี้แล้วก็มีกุญแจสำรองนะครับ ครบๆเลยนะนะครับสำหรับคันนี้นะนะครับอ่ามาดูนะครับสำหรับประตูฝั่งคนขับนะครับ หุ้มหนังมาอย่างนี้เลยนะครับอ่าสีดำนะครับ ตัดด้วยหนังสีน้ำตาลนะครับ เพิ่มความพรีเมียมนะครับ เบาะไฟฟ้านะครับ เบาะสีน้ำตาลนะครับเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะครับ คอนโซลนะครับเป็นสีดำตัดด้วยสีน้ำตาลนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับ อ่าเดี๋ยวเล่านะครับเข้าไปดูนะครับฟังก์ชันการทำงานของรถคันนี้นะครับ นะครับสำหรับฟังก์ชันการทำงานนะครับ อ่าเดี๋ยวเราสตาร์ทก่อนเลยนะครับ อ่าสตาร์ทติดง่ายนะครับ อ่าแอร์เย็นนะครับเพลงเพราะนะครับ อ่า สำหรับพวงมาลัยนะครับสามก้านนะครับที่ให้มานะครับผมว่านะครับเหมาะมากนะครับเหมาะมือนะครับ อ่าฝั่งซ้ายนะครับเป็น Cruise Control นะครับ อ่าแล้วก็ ขออภัยครับฝั่งขวาเป็น Cruise Control นะครับอ่าฝั่งขวาเป็น Cruise Control นะครับแล้วก็ฝั่งซ้ายนะครับอ่าเป็นวางสายรับสายนะครับแล้วก็ปรับ Audio ต่างๆนะครับ แล้วสำหรับหน้าจอนะครับเป็นหน้าจอทัชสกรีนมีมาให้แล้วนะครับ อ่านะครับสามารถทัชสกรีนที่หน้าจอหรือว่าควบคุมนะครับ ควบคุมระบบ Audio ต่างๆได้ที่หน้าจอเลยนะครับ หน้าจอนะครับให้มาแปดนิ้วนะครับให้มาใหญ่มากนะครับ ผมว่าเอาอยู่นะครับอ่ามาต่อกันที่เกียร์นะครับ คันนี้นะครับมีระบบ Paddle Shift นี่ผมชอบมากนะครับสำหรับระบบ Paddle Shift นะครับ จะขึ้นเขาลงเขานะครับหรือเร่งแซงนะครับ เปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยเลยนะนะครับ อ่าเดี๋ยวผมให้ดูนะครับระบบ Paddle Shift นะครับเนี่ยเนี่ยเลยนะครับอยู่อยู่หลังพวงมาลัยนะครับเราจะเปลี่ยนเกียร์นะครับหรือเพิ่มเกียร์นะครับเราใส่มาที่เกียร์ D นะครับ อ่าถ้าเราอยากเพิ่มเกียร์นะครับ เรามาที่ฝั่งขวามือนะครับ ดึงเข้าหาตัวนะครับก็จะเป็นเกียร์สองนะครับอ่าหรืออยากถอนเกียร์นะครับ ดึงเข้าหาตัวฝั่งซ้ายมือนะครับ ก็จะเป็นนะครับ การลดเกียร์ลงมานะครับเพื่อจะเร่งแซงหรือขึ้นเขาลงเขานะครับอ่า ง่ายๆครับพี่ผมชอบมากนะครับสำหรับระบบเกียร์ Paddle Shift สำหรับตัว Ultimate เท่านั้นนะครับถึงจะมีเกียร์แบบนี้นะครับ อ่าเรามาดูนะครับสำหรับที่วางแก้วนะครับมีมาให้นะครับวางได้สองแก้วนะครับแล้วก็ ช่องเก็บของนะครับ ตรงที่พิงแขนนะครับผมบอกเลยนะครับ ใหญ่มากครับพี่นะครับอ่าเดี๋ยวผมให้ดูนะครับใหญ่มากนะครับใส่ทั้ง โอ้ใส่แก้วน้ำได้เลยนะพี่นะครับใส่ power bank ใส่อะไรก็ได้ครับพี่นะครับ ลึกมากนะครับ เหมาะๆเลยนะครับ อ่าและนี่คือห้องผู้โดยสารด้านหน้านะครับอ่าต่อไปนะครับเดี๋ยวผมพาไปชมห้องผู้โดยสารด้านหลังกันบ้างนะฮะเดี๋ยวตามผมมาเลย นะครับ อ่าเรามาดูนะครับสำหรับฝั่งผู้โดยสารด้านหลังนะครับ เนี่ยเบาะนะครับสามารถนั่งได้เจ็ดที่นั่งนะครับกว้างๆเลยนะ นะครับ เบาะสามารถปรับเอนได้นะครับ แบบนี้เลยนะครับหกสิบ สี่สิบนะครับพี่อ่านะครับเบาะนะครับ ผมบอกเลยเป็นรถเจ็ดที่นั่งที่นั่งสบายมากนะครับแล้วมีเบาะข้างหลังอีกนะนะฮะ อ่า แอร์เย็นนะครับมีช่องแอร์อยู่ข้างบนนี้นะครับสองจุดนะครับสำหรับด้านหลังนะครับ อ่าเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับแล้วก็ช่องเสียบปลั๊กเลยนะนะครับปลั๊กสองร้อยยี่สิบโวลต์เลยนะครับปลั๊ก เอ ซี นะครับไฟบ้านเลยนะนะครับอ่า อ่าเรามาดูนะครับการเปิดปิดประตูทางด้านหลังนะครับ สามารถกดได้ที่รีโมทได้เลยนะครับ อ่านุ่มนวลแน่นอนนะครับ อ่าเวลาปิดเราก็กดแช่อีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูนะครับ เบาะสำหรับเด็กนะครับหรือผู้ใหญ่ตัวเล็กทางด้านหลังนะครับแล้วก็ช่องเก็บของและอุปกรณ์ฉุกเฉินต่างๆนะครับสำหรับเบาะนะครับทางด้านหลังนะครับสามารถพับได้นะครับห้าสิบ ห้าสิบนะครับอ่าเราดึงที่เชือกนะครับ อ่าแล้วเราก็กดพับไปเลยนะพี่นะครับ อ่าเห็นไหมครับพับง่ายๆครับพี่นะครับ หรือจะพับพร้อมกัน นะครับอ่า เพียงเท่านี้นะครับอ่าสามารถเก็บของได้กว้างขึ้นนะครับ อ่า สำหรับที่เก็บอุปกรณ์ฉุกเฉินนะครับ จะอยู่ทางด้าน ขวามือของตัวรถนะครับอยู่ด้านฝั่งคนขับนะครับอ่า จะมีนะครับเป็นประแจแล้วก็แม่แรงนะครับอ่าที่เก็บไว้ทางด้านนี้เลยนะฮะ อ่าต่อไปเดี๋ยวผมพาไปดูห้องเครื่องนะครับ อ่านุ่มนวลนะครับสำหรับการปิดประตูนะครับทางด้านท้ายนะครับ อ่าเรียบร้อยนะครับ อ่าเรามาดูนะครับสำหรับขุมพลัง สามจุดศูนย์ เทอร์โบคันนี้นะครับให้แรงม้ามาที่นะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบแรงม้านะครับแรงบิดมาที่สี่ร้อยห้าสิบนิวตันเมตรนะครับ ผมบอกเลยนะครับเครื่องนะครับแห้งสนิทครับพี่ไม่มีเยิ้มนะครับ สวยๆเลยนะครับผมให้ดูนะครับ หัวน็อตต่างๆนะครับเม็ดอาร์คนะครับเบ้าโช้คต่างๆนะครับ คมๆกริบๆแบบนี้เลยนะครับคานหน้านะครับ อ่านะครับเสื้อสูบนะครับอ่า ฝาสูบนะครับ แห้งๆนะครับ สวยๆเลยนะฮะคานหน้านะครับเม็ดอาร์คแผ่นเพจต่างๆนะครับยังอยู่จุดเดิมนะครับหัวน็อตนะครับคมๆแบบนี้เลยนะฮะ อ่า สวยๆเลยนะครับ สามารถสตาร์ทมือนะครับได้ที่กุญแจได้เลยนะครับ เพียงแค่นะครับกดปุ่มล็อกหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็แล้วก็กดปุ่มสตาร์ทค้างนะครับค้างไว้ประมาณ สี่ถึงห้า วินาทีนะครับ อ่านะครับอีกก็จะพร้อมนะครับแอร์เปิดนะครับอ่าฉ่ำๆพร้อมที่จะขึ้นรถได้เลยนะครับ อ่า บอกเลยนะครับขุมพลังของ mu-X คันนี้นะครับ ขึ้นเขาลงเขาทางเรียบสบายครับพี่นะครับ อ่า ใครที่ชอบ mu-X นะครับไม่ควรพลาดนะครับแล้วก็นะครับใครชอบคลิปนี้นะครับ อ่าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ช่องทางการติดต่อเดี๋ยวผมลงไว้ด้านล่างนะครับสามารถโทรหรือแอดไลน์นะครับ ได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า เก้า เก้า หก หก สาม เจ็ด เก้า นะครับแล้วพบกันนะครับเมษเพชรยนต์นะครับที่คลิปต่อไปนะครับอยากดูรุ่นไหนนะครับคอมเมนต์กันเข้ามานะครับเดี๋ยวผมพาดูทุกรุ่นเลยนะนะครับสำหรับคันนี้ขอบคุณครับ